ถ้าคุณคิดว่าวัณโรคเป็นโรคที่เกิดแค่ในอดีตแล้วก็ลองคิดดูอีกครั้งครับมันเป็นโรคระบาดที่เกิดในเท็กซัสในตอนนี้ครับ
ที่น่าเป็นห่วงในขณะนี้คือที่เมืองเล็กเอลลิสในเมืองเอลนิสซึ่งเกิดกับนักเรียนที่อยู่ห่างจากเมืองเอลดิสเจ็ดสิบห้าไมล์ครับ
คำถามคือเป็นนักเรียนมัธยมที่โรงเรียนเอลนิสปีสุดท้ายและเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาสุดท้ายของเทอมซึ่งได้ติดเชื้อจากอาจารย์ผู้สอนในห้องเรียนที่มีเชื้อวัณโรคขณะที่เดนตันเสี่ยงภาวะโรคนี้ขั้นรุนแรงโฆษกหญิงได้กล่าวแผนการด่วนและส่งจดหมายถึงผู้ปกครองถ้าจำเป็น
ตอนนี้เราอยู่กับคุณสตีฟ พิกเกตผู้สื่อข่าวอาวุโสในดัลลัสที่ ซี บี เอส เขาจะมาให้ข่าวล่าสุดในวันนี้ครับสตีฟครับข่าวในตอนนี้เป็นไง
เออคือในเดนตันตอนนี้เป็นข่าวดีครับเพราะว่าเราได้ตรวจสอบวัยรุ่นส่วนใหญ่ในเมืองนี้ผลตรวจสอบออกมาเป็นลบครับไม่มีผลตรวจสอบเกี่ยวกับเชื้อวัณโรคที่ผิวหนังที่เป็นบวกอยู่แต่บอกได้เลยว่ามันเริ่มแล้วนะครับจะได้กล่าวไปในเอนนิสเท็กซัสมีนักเรียนกว่า หนึ่งพัน คนที่ได้ทดสอบอาจจะเป็นพาหะในสิบกรณีที่เป็นวัณโรครวมถึงเด็กอายุสิบสี่ด้วยครับ
คิดว่าเรื่องนี้มันเกิดจากครูคนหนึ่งครับซึ่งผมเดาได้ว่าได้ทำการสอนในชั้นแล้วก็คงจะไอในห้องเรียนจนเชื้อวัณโรคที่มีได้แพร่กระจายไปแต่ไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นเชื้อโรคแบบไหนนะครับ
แน่นอนครับพวกเขารู้ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับอาจารย์ของเขาเช่นโรคหลอดลมอักเสบโรคไซนัสอักเสบ แต่โรควัณโรคนั่นเหรอครับยังไม่มีการยืนยันแน่นอนแต่ในช่วงนี้เดือนสิงหาคมครูถูกย้ายออกจากโรงเรียนซึ่งเป็นกลุ่มที่ติดต่อกันส่วนกลุ่มนักเรียนกลุ่มนั้นยังน่าเป็นห่วงมันมีการประชุมทั่วเมืองไม่ใช่แค่ในโรงเรียนเห็นได้ชัดเจนว่าผู้คนกับนักเรียนน่าเป็นกังวลเช่นเดียวกันกับในเดนตันแต่มีการประชุมสาธารณะที่เดนตันเพื่อรับข้อมูลข่าวสารผมสามารถบอกคุณได้แล้วว่าเรื่องนี้น่ากังวล จะสามารถบรรเทาลงได้ในพื้นที่ส่วนมากของเมืองเดนตันซึ่งไกลออกไปหกสิบไมล์จากเดนิส
ถ้าจะมีคนคิดแง่บวกในตอนนี้นะครับว่าเชื้อวัณโรคก็ยังคงมีอยู่มี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กรณีที่ทุกๆปีที่สหรัฐได้รับแจ้งเกิดกรณีคล้ายกันนี้ในแผนกฉุกเฉินครับแล้วตัวผมเองก็ได้ตรวจสอบเชื้อวัณโรคทุกๆหกเดือนด้วยนะครับพวกเขาเร็วและง่ายเมื่อตรวจแล้วมันจะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณมีเชื้อวัณโรคหรือไม่เรามีตัวอย่างผลการตรวจสอบวัณโรคที่เป็นบวกที่นี่ด้วยนะครับซึ่งได้ตรวจจากผิวหนังจาก สี่สิบแปด เป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อมานะครับซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นถึงผลทางสุขภาพจากผู้เชี่ยวชาญที่เป็นสัญญาณที่ดีเหตุผลว่าทำไมครูผู้ซึ่งมีอาการบางอย่างแปลกๆควรจะได้รับการตรวจเชื้อวัณโรคเพราะว่าถ้ามีเชื้อโรคสูงนะครับมันอาจจะแพร่ไปในอากาศละอองไอหรือว่าจามเป็นต้นนะครับและนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงอยู่ในสภาพแวดล้อมนะครับอย่างในห้องเรียนเป็นต้นและก็แน่นอนครับสิ่งที่พวกเราคิดนั้นมาจากหน่วยฉุกเฉินถ้าคุณอยู่ใกล้ห้องคุณจะง่ายต่อการติดต่อกับอะไรที่คุณสามารถเห็นได้นะครับตามปกติแล้ววัณโรคมีผลต่อปอดคุณสามารถเห็นได้จากผลเอ็กซเรย์ปอดแบบปกติซึ่งคุณสามารถเห็นได้ที่นี่ผู้ป่วยที่ไม่สามารถควบคุมอาการไอได้นั้นก็จะน้ำหนักลดเฉื่อยชาแล้วก็จะเป็นไข้นะครับแล้วก็จะมีเหงื่อซึมตอนกลางคืนด้วย และพวกเขามีแนวโน้มอาการที่จะแย่ลงนะครับแต่พวกเขาก็ไม่ได้นึกถึงอาการของวัณโรคเลยดังนั้นอาการของวัณโรคเกิดจากสาเหตุของแบคทีเรียที่ชื่อว่าไมโคแบคทีเรียซึ่งมีผลต่อปอดโดยตรงแต่ถ้าคุณมีอาการดังกล่าวเชื้อวัณโรคสามารถทำลายทุกส่วนในอวัยวะในร่างกายผมอยากจะบอกนะครับถ้าคุณมีไข้ขึ้นสูงเป็นเวลานานคุณควรจะไปหาหมอเพื่อตรวจอาการเพื่อเข้ารับการกำจัดแบคทีเรียใน หกถึงเก้า เดือนด้วยนะครับและคุณก็จะจบการรักษานี้และสตีฟครับเท่าที่คุณได้เรียนรู้มานะครับวัณโรคยังไม่มีทางรักษามีโอกาสเสี่ยงถึงตาย
จริงครับที่มีตัวเลขว่าในรัฐเท็กซัสมีการตายเพราะโรคนี้รวมอยู่ด้วยนะครับนี่เป็นแค่กรณีเริ่มต้นและกรณีของครูในโรงเรียนจะต้องได้รับการรักษาเราได้ยินว่าเขาสบายดีแต่มีวัยรุ่นจำนวนหนึ่งที่เป็นโรคยังไม่แน่นอนว่าเป็นวัณโรคแต่ได้รับการดูแลนั่นคือเด็กอายุสิบสี่เดือนตอนนี้เธออยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งมีอาการที่ไม่น่าเป็นห่วงเราว่าเธอไม่น่าเป็นอะไรนะครับ
นี่เป็นการส่งข้อความที่ไม่ใช่การขู่ให้กลัวนะครับแต่เป็นการพึงระวังขอบคุณสตีฟที่มาให้ข้อมูลครับ ผมอยากให้ทุกคนฟังเอาไว้นะครับคุณอาจจะคิดว่ามีบางสิ่งผิดปกติในเทปเสียงนี้แต่ผมตั้งใจครับนี่เป็นการปลูกถ่ายเครื่องช่วยในการฟังนะครับงั้นก็เชิญพบกับผู้ที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อคิดค้นอุปกรณ์ในการปลูกถ่ายเครื่องช่วยได้ยินที่อยู่ทางด้านหลังหูนี่ครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาบอกคุณในช่วงหน้าว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้มันช่างน่าทึ่งค่ะ นี่คุณแค่วางลงไว้ และจะคุ้นเคยกับเสียงนี้นะคะ
กลับเข้าสู่รายการ The Doctors ครับเราได้คุยเกี่ยวกับเรื่องไม่น่าเชื่อและบางอย่างไม่สามารถอธิบายได้นะครับเหมือนกับการที่เด็กคนหนึ่งซึ่งได้รับการปลูกถ่ายการได้ยินซึ่งจะทำให้เธอได้ยินเสียงเป็นครั้งแรกเราต้องขอบคุณเทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วยครับ
ฮะเธอได้ยินแล้วค่ะ
เธอได้ยินแล้ว เฮ้เอลลี่เอลลี่
เธอจะกลับมาแล้วค่ะ
กำลังฟังอยู่
กำลังฟังอยู่
เป็นไงเป็นไง
สวัสด
นะคะ
ี
หวัดดีหวัดดีเอลลี่หวัดดี
อ๋อ อ๋อ
หวัดดีจ้าหวัดดี
โอเค
ว่าไงหนูว่าไง
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นอะ
เป็นไง
ฉันกำลังจะปิดมันแล้วก็มองดูนะคะ
มันเป็นเรื่องแตกต่างกันนิดเดียวตอนที่มันเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่นะครับ
คุณทำได้
มันดังปี๊บค่ะ
ตอนนี้เครื่องช่วยฟังของคุณเปิดแล้วคุณบอกเราได้ไหม
อ๋อ ค่ะ
โอ้ มันน่าตื่นเต้นนะ พอเวลาคุณวางมันลงแล้วคุณก็จะคุ้นเคยกับเสียงแล้วสามารถฟังมันได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ว้าว
มันเหลือเชื่อ
นี่คือคุณซาร่าครับ และก็มีผู้เป็นพยานในการได้ยินเสียงของเธอเองในครั้งแรกๆก็คือสามีของเธอคุณสโลน ยินดีต้อนรับทั้งคู่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมรู้ว่าตอนคุณถ่ายวิดีโอนั่นมันเป็นของคุณคนเดียว แต่มันก็ฮิตใน YouTube ตอนนี้นะครับ มีคนชมกว่าแปดล้านแล้ว
ดิฉันกลับมาบ้านในคืนหนึ่งเพื่อที่จะเช็ค Facebook กับเพื่อนและเห็นว่าครอบครัวเขาได้ถ่ายรูปแล้วก็เอ่อวิดีโอหลายเมกะไบต์ลง YouTube มากมายที่อัปโหลดกันนะคะนี่เป็นเพียงเหตุผลเดียวที่ฉันฉันอัปโหลดมันลงบน YouTube ค่ะค่ะ เท่านั้นเอง
ซาร่าเพื่อท่านผู้ฟังนะคุณสูญเสียการได้ยินตั้งแต่เมื่อไหร่
เออมันเป็นกรรมพันธุ์นะคะยีนของพ่อและแม่ดิฉันเป็นสาเหตุที่ทำให้เนื้อเยื่อในหูชั้นในเอ่อใช้การไม่ได้นะคะ
แต่มันเป็นเพียงแค่สามอาทิตย์เท่านั้นใช่ไหมแล้วก็มีใหม่ๆทุกวันสิ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ใหม่
มันมีเป็นล้านเสียงค่ะ เดินไปที่ตู้จดหมายและได้ยินเสียงนกบนต้นไม้ เรามาจากเท็กซัสที่ซึ่งแห้งแล้ง สองวันหลังจากที่ฤดูเพาะปลูกและประสบกับพายุฝน ฉันอยู่ในบ้านกลางดึกคืนนึงแล้วฉันบอกกับเขาว่าฝนตกหนักข้างนอกเหรอ แล้วเขาก็กลับมาบอกว่าใช่ ฉันรู้สึกไม่เหมือนอยู่ในบ้าน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝนตก เว้นเสียแต่จะมีคนบอกหรือว่าฉันออกไปดูเองค่ะ
ว้าว มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ แล้ว ซาร่าก็ได้ยินจากเครื่องมือนี้ครับ มันมีชื่อว่าเครื่องกระตุ้นหูชั้นในนั่นเอง มันถูกปลูกถ่ายภายในหูของซาร่า แล้วเราจะมาคุยเรื่องนี้กับคุณแพทริกสเปียร์แมน คนที่คิดค้นเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ ยินดีต้อนรับครับ คุณแพทริกครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
เรามีภาพแอนิเมชันแสดงการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ คุณช่วยอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของมันหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับก่อนอื่นเสียงเดินทางเข้าสู่หูภายในช่องการได้ยินมันเป็นระดับเสียงสิบห้าเดซิเบลแล้วส่งไปยังแก้วหูแก้วหูจะสั่นแล้วก็ส่งคลื่นไปยังรูปค้อนทั่งและโกลน จากนั้นก็จะส่งคลื่นเสียงส่งไปยังโสตประสาทการได้ยิน แล้วจึงจะส่งต่อคลื่นเสียงนี้ไปยังส่วนหูชั้นในเพื่อประมวลผลและก็ส่งต่อไปยังสมองนะครับและนี่ก็คือกระบวนการทำงานการได้ยินโดยธรรมชาติของมนุษย์ปกติโดยทั่วไปทุกๆคนก็จะมีการทำงานแบบนี้ครับก็มีเอ่อ
งั้นคุณจะบอกว่าเรากำลังใช้การทำงานการได้ยินโดยธรรมชาติใช่ไหมครับ แล้วเธอก็ใช้หลักการเช่นเดียวกับเราด้วย งั้นเธอก็ได้ยินโดยการใช้แก้วหูของตัวเองงั้นเหรอครับ แล้วบริเวณที่บกพร่องเนี่ยมันมันสามารถทำงานได้เหรอครับ
ครับอุปกรณ์พวกนี้สามารถช่วยได้กับผู้ที่ขาดการได้ยินระดับกลางถึงแย่แต่ไม่เป็นผลสำหรับคุณซึ่งมันทำงานได้อย่างน่าทึ่งนะครับ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
เวลานี้มันอาจจะทำได้ในระดับอายุสิบแปดปีขึ้นไปแต่ในอนาคตสามารถรองรับการทำงานสำหรับเด็กเล็กๆได้นะครับ
โอเค
ขอบคุณครับคุณซาร่าครับ
มันช่างเป็นเสียงจากสวรรค์นะครับ
เอาละครับกลับมาที่ประเด็นที่แล้วกับผู้ที่ตั้งครรภ์นะครับหมอลิซ่าและจิลเลียนรอที่จะช่วยเหลืออยู่ครับ